สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ และวันนี้อยู่กับเกม NFT ที่ชื่อว่า Elemon เป็นเกมในสไตล์ที่คุณสะสม monster ของคุณนะ เอาไป Evolution พัฒนาการ Up Level ต่อสู้ในด่านต่างๆและที่สำคัญในเกมนี้มีโหมด Idle ครับ หรือเกมที่คุณสามารถปล่อยตัวละครของคุณไปยาวๆก็ได้ แล้วคุณค่อยเข้ามาเช็คอีกทีหนึ่งนะ ก็เป็น AFK อีกโหมดหนึ่งละนะครับ ความน่าสนใจรายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมตัวเกมเฉยๆฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็เพจ Facebook Playalot ด้วยครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญๆในวงการเกม NFT นะ เกม Elemon ครับ เป็นเกมที่ผมบอกนะ ก็ถ้าใครได้ฟังไปแล้วก็คงเหมือนเกมทั่วไปใช่ไหมฮะ ในสไตล์ของโปเกมอนนะครับ เอาไปต่อสู้ก็ได้นะ สิ่งที่สำคัญที่ทำให้ผมสนใจในเกมนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูในโซนของ partner ของเขาก่อนนะครับ หรือ back หรือเป็น advisor ของเขานะ ในด้านล่างสุดท้ายของหน้าเว็บไซต์เลยครับ เห็นอะไรไหมฮะ ผมซูมนะ เจ้า FaraLand ครับ ใครเคยดูคลิปผมนะ คลิปเก่าๆนะ เกี่ยวกับรีวิวของ FaraLand FaraLand เป็นอย่างนี้ครับ ตัวละครที่เขาเปิดขายนะ ในช่วงต้นปีที่ผ่านมา เปิดขายในโหมดของกล่องกาชาปองครับ ราคา 0.5 BNB แต่ตอนนี้ฮะ ตัวละครที่เลเวลหรือ rank ที่ต่ำที่สุดนะครับ ราคา 0.8 BNB ตอนที่ผมทำรีวิวในคลิปเนาะ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจราคาละนะครับ แต่ตัวละครที่แพงที่สุดของเขานะครับ อยู่ราวๆ100 BNB ขึ้นไปนะครับ ก็ราคาโดดเยอะมากนะ แสดงว่าเกมนี้เจ้า Elemon เนี่ยก็ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ partner เขาก็มี CertiK ด้วยนะ มี CertiK ด้วยถือว่าเป็น audit ที่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ ก็เนี่ยครับ ทีม Advisor ของเขา 2 คนนะ เป็น Co-founder จาก Moon Knight Lab CEO ของ FaraLand ด้วยนะครับนะแล้วก็อีกคนหนึ่งทางด้านขวานะครับ ก็เป็น Advisor จาก FaraLand เช่นเดียวกันนะครับสิ่งที่ว่าเกมของ Elemon เนี่ยมีโอกาสที่จะพัฒนาไปได้ค่อนข้างเยอะนะ โอเค เราไปดูอะไรกันอีกครับ ส่วนของ Elemon ไปดูในส่วนของตัวรูปแบบ gameplay ก่อนละกันนะฮะ ผมเอาให้ดูก่อน เกมเนี่ยก็เป็นในสไตล์ของที่สะสมตัวละครนะครับ คุณจะมีตัวละครเนาะ แล้วก็ไปพัฒนา up level ได้ครับ ในโหมดของการต่อสู้ด้วยกันนะ PVP ก็ได้นะครับ ลงด่าน dungeon ปล่อยเป็น idle เลย คุณสามารถ AFK หรือ away from keyboard ปิดเกมไปได้ แล้วค่อยเข้ามาเช็คดูอีกที รายละเอียดเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ white paper อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวละครคุณพัฒนา up level evolution ก็ได้นะครับ evo ได้เนาะ ก็เหมือนโปเกมอนแหละ แต่เป็นโหมดใน Idle ครับ ตัวละครแน่นอนมีในหมวดของกล่องกาชาปองนะฮะคุณสามารถมาซื้อแล้วก็สุ่มกล่องกาชาปองไปได้นะครับ เกมของเขานะจะมีโทเค็นที่ชื่อว่า EMON นะครับ EMON ซึ่งตอนนี้เหรียญยังไม่ออกขายนะยังไม่ขายนะครับใครที่สนใจตัวเกมนี้อาจจะต้องรออีกนิดนึงแล้วเข้าไปติดตามข้อมูลข่าวสารใน Telegram ของเขานะครับ Roadmap ของเกม Elemon นะครับ จริงๆเขามีตั้งแต่เดือน quarter ที่ 2 แล้วนะของปี 2021 นี้นะครับในช่วงกลางปีที่ผ่านมาเขาเริ่มต้นด้วยการทำดีไซน์ครับก็ออกแบบนั่นแหละรูปแบบโครงร่าง monster ต่างๆนะครับและใน quarter ที่ 3 นี้นะครับก็ช่วงนี้นะครับช่วงกันยาตุลานี่แหละเขาเตรียมจะทำการ private sale หรือ IDO sale ตัวเหรียญของเขาออกมานะครับแล้วก็เตรียมขายเนี่ยเจ้า Elemon ใน NFT Market นะแล้วก็ทำฟาร์มหมายความว่าเฟสแรกนะครับในช่วงนี้ก็จะซื้อตัวละครแล้วก็มาฟาร์มได้เนาะ ใน quarter ที่ 4 ครับช่วงปลายปี Release Elemon เวอร์ชัน1ครับในระบบของทั้ง Android และก็ iOS นะครับแล้วก็มีระบบ Summon ขึ้นมาเนาะแล้วก็ Research เกี่ยวกับเรื่อง Metaverse เพิ่มเติมในช่วงต้นปีหน้าครับโหมด PVP จะมานะแล้วก็ Release ใน Elemon เวอร์ชัน2อาจจะมีตัวละครมาเพิ่มแหละเนาะแล้วช่วงกลางปีหน้าครับก็ Release ใน Elemon เวอร์ชันที่ 3 ครับแล้วก็อีเวนต์ต่างๆก็จะตามมาในช่วงกลางปีหน้านะครับแสดงว่าถ้าคุณสนใจเกมนี้ใกล้ๆนี่แหละจะขายเหรียญนะครับ IDO ขายตัวละครด้วยปลายปีเริ่มเล่นได้ครับและ PVP มาปีหน้านะกำหนดการคร่าวๆนะครับ ตัวละครของเขานะ Elemon ก็หน้าตาประมาณนี้นะถือว่าค่อนข้างใช้ได้ ส่วนตัวแล้วกันผมชอบนะในการดีไซน์ของตัวละครของเขา มีค่า status ต่างๆนะครับรวมไปถึง skill นะ skill ของตัวละครนะแต่ละตัวก็มี skill ที่แตกต่างกันนะครับ ก็ประมาณนี้ไปดูในตัวของโซเชียลมีเดียของเขาดีกว่านะครับทั้ง Twitter และ Telegram นะครับผมพาไปดูใน Telegram ก่อนละกันนะ Telegram ที่เป็นข่าวประกาศของ Elemon นะครับ 3,000 กว่าคนนะ 3,000 กว่าคน แต่ผมเข้าไปแล้วนะครับถ้าไปดูElemon Telegram Official ที่เขาใช้พูดคุยกันนะคนมีราวๆ 6,900 คนนะครับถือว่าไม่เยอะเลยนะไม่เยอะเลยนะครับถ้าเทียบกับเกมอื่นเนาะ ในส่วนของ Twitter Elemon นะครับสร้างมาเมื่อสิงหาคม 2021 หรือประมาณ 2 เดือนนะครับเดือนสิงหาแล้วก็เดือนกันยานะผู้ติดตามประมาณ 1,500 คนก็ไม่เยอะอีกเช่นเดียวกันนะครับถือว่าน้อยล่ะถ้าเทียบกับเกมอื่นๆนะบางเกมก็จะ 6-7,000 คนแล้วแต่ถือว่ายอมรับได้นะครับส่วนตัวผมนะเพราะว่าสร้างมาแค่เดือน 2 เดือนเองผู้ติดตามก็เฉลี่ยเดือนละพันนะตอนนี้ก็เข้าสู่เดือนที่2นะครับถือว่าไม่ได้ต่ำมากแล้วก็ไม่ได้เยอะมากเกินไปนะ ในตัวของ Twitter นะครับมีอะไรน่าสนใจอีกมีระบบเหรียญฮะผมซูมให้ดูแล้วกันนะครับใครที่คุ้นเคยภาพนี้ย้ำเลยนะภาพนี้นะคุณจะเห็นในเกมของที่ชื่อว่า Meep Master ครับเป็นภาพวงกลมวงเดียวกันเลยนะครับแต่เปลี่ยนตัวเหรียญจาก Meep เป็นเหรียญ Elemon ครับเหรียญ Emon เนาะ ซึ่งเมื่อคุณจะเข้ามาเล่นเกมคุณต้องมีเหรียญ Emon ก่อนนะครับเพื่อทำการซื้อตัวละครนะซื้อตัว Elemon มานะครับ ตัว Elemon ทำอะไรได้บ้างคุณสามารถไปสู้รบได้นะครับไป PVP ลงในโหมดของ AFK หรือ Idle นะคุณจะได้เหรียญตอบแทนมาเป็นเหรียญ e-coin ครับ เหรียญ e-coin นะคุณเอา e-coin มาแลกเปลี่ยนเป็น Emon Token ได้ครับเพื่อออกมาซื้อขายในชีวิตจริงนะครับหรือเอา Elemon ของคุณไปทำ quest ทำภารกิจอีเวนต์ต่างๆก็ได้ return กลับมาเป็นเหรียญ Emon เช่นเดียวกันนะครับหรือถ้าไม่เอาตัวนี้ล่ะไม่ลงไปเล่นเกมหรืออะไรทั้งสิ้นคุณเอา Elemon ของคุณครับเข้าไปขายได้นะเป็นในตลาดของ NFT ครับหรือไปทำการ Evolution เพื่อให้ได้ตัวละครตัวใหม่แล้วก็ไปขายได้เหมือนเดิมแสดงว่า Elemon เนี่ยเป็นฟังก์ชันของชิ้นส่วน NFT ฮะก็สามารถทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนได้นะ มีส่วนของ partner อีกนะครับที่เขามาโชว์ตรงนี้เนาะซึ่งมีการอัปเดตขึ้นมานะครับ ก็ในตัวนี้ผมบอกเลยในตัวของ White Paper ในฟังก์ชันของ partner ของเขาไม่มีตัวนี้อัปเดตนะผมเลยมาให้ดูใน Twitter นะครับซึ่งเขาก็ประกาศอัปเดตเกี่ยวกับตัว partner ของเขาขึ้นมานะครับมี KTS มีอะไรแหละใครที่สนใจสามารถติดตามได้นะใน Twitter ของ Elemon ครับ มาดูในหน้าเว็บไซต์ของ Elemon นะครับผมจะพาไปดูในส่วนของ Marketplace ซึ่งบอกเลยตรงนี้ยังไม่เปิดนะครับแต่เขาจำลองภาพมาให้ดูละซึ่งตัวนี้เป็นตัวของ Monster หรือตัวเจ้า Elemon ของเขานะครับที่จะมาวางขายแต่ราคาตรงนี้ผมยังไม่ confirm นะ ผมไม่ confirm นะครับเพราะว่าเป็นราคาเรียกว่าราคาจำลองแล้วกันที่ตอนนี้เขาเอามาวางให้ดูนะครับว่าจะทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนผ่านเหรียญของเขาคือเหรียญ Emon ครับ นะก็ตัวละครมี rank ต่างๆกันนะครับซึ่งมาดูตรงนี้เลยนะครับ rank ต่ำสุดของเขาคือ rank B rank B นะสูงสุดคือ 3S นะ B A S S S แล้วก็ 3S ครับ ซึ่งแตกต่างกับเกมอื่นนะที่จะเป็น S เนี่ยสูงสุดและ A B C D ก็ว่าไปนะครับแต่ Elemon มีการสับเปลี่ยน rank สูงสุดก็คือ 3S นะครับก็จะมีการซื้อขายตลาดแลกเปลี่ยนนะครับ Marketplace แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับ ไปดูในรายละเอียดของ White Paper เขานะครับซึ่ง เรื่องราวของ Elemon นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของ White Paper Elemon เอาไว้ข้างล่างนะครับเขาอยู่ใน chain ของ BSC ครับก็คือ Binance Smart Chain นะซึ่งหลายคนก็คงคุ้นเคยกับ chain นี้อยู่แล้วนะครับ เนาะก็เขามีเรื่องราวเกี่ยวกับ vision ของเขานะแล้วก็ เนื่องจากความสำเร็จของ Pokemon Go นะครับที่มีอยู่ในค่ายของ Nintendo เนี่ยแหละนะครับเขาก็เลยสนใจในเกมของ Monster ที่จะมาการอัปเดต Monster หรือ Evolution Monster นะครับก็เป็นที่มาของ Elemon นะก็เรียกได้ว่าเดาไม่ยากนะ เพราะว่า หลายๆเกมที่เป็นตัว Monster และวิวัฒนาการก็มีต้นแบบมาจากโปเกมอนเองนะครับ mission ของเขานะของ Elemon นะครับเขาบอกเลยว่า Target ของเขาเขาตั้งเป้าหมายของ Elemon ไว้ว่าเป็นเกมในลักษณะของ Play for Fun Earn for Real คือสามารถเล่นเกมแล้วก็สนุกไปกับเกมได้ด้วย และสามารถหาเงินใช้ในชีวิตจริงได้ด้วยนะครับไม่ใช่แค่ Play to earn หรือ Click to earn ล่ะที่มาเล่นแล้วก็หาเงินอย่างเดียว แต่ต้องสนุกด้วยนะ มีคำว่า fun อยู่ด้วยนะครับนะ ในตัวของ Product ของ Elemon นะครับก็เป็นตัวละครละที่คุณสามารถเอาไปลงในส่วนฟังก์ชันต่างๆได้นะครับ ซึ่ง Battle ของ Elemon เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปแล้ว มีหลักๆก็คือ 3 ส่วนครับ มีส่วนแรกก็คือ Idle นะส่วนที่ 2 ก็คือ PVP ส่วนที่ 3 เป็น Tournament หรือ e-sport ครับ เกมนี้เขาตั้งเป้าที่จะไปแข่งขันกันได้ด้วยเนาะ ซึ่ง Idle ครับ ฟังก์ชันของเขานะ สามารถทำให้คุณ AFK หรือ away from keyboard หรือหายไปจากตัวเกมได้เลย 12 ชั่วโมงครับ คุณ set up ตัวละครของคุณเนี่ยอัปเกรดให้เรียบร้อยนะ แล้วปล่อยตะลุยด่านยาวๆครับ 12 ชั่วโมงคุณกลับมาเก็บ Resource หรืออุปกรณ์ต่างๆ ที่มัน drop จาก dungeon หรือเกมของคุณเนี่ยกลับไปได้นะครับ ซึ่งสิ่งที่ drop จาก dungeon ก็คือตัวค่าประสบการณ์ที่ตัวละครของคุณหรือ Elemon ของคุณจะได้รับนะครับ ในส่วนของ Skill EXP ด้วยนะ ก็คือสามารถเอาไปอัปเดต skill ของคุณได้ด้วยนะครับ แต่การลง dungeon แบบ Idle ต้องใช้ Energy นะครับ ต้องใช้ Energy นะตัวนี้เขาบอกเอาไว้นะครับ ด้านล่างเลย Player use energy point นะครับ to participate this activity ครับนะก็จะมีระบบ energy เข้ามานะ ให้คุณต้องบริหาร energy ของคุณแหละว่าจะใช้ในส่วนไหนนะครับ โหมดของ PVP Battle ครับคือเขาบอกว่าผู้เล่นนะครับสามารถสร้างเมืองของคุณเองได้นะครับ แล้วก็เป็น PVP เนี่ยเป็นลักษณะในการป้องกันดินแดนเนาะซึ่งเขาบอกแค่นี้นะเขาบอกแค่นี้แต่ผมคาดการณ์เอาไว้ว่า น่าจะเป็นโหมดที่เหมือนกับเกมอื่นๆ ที่คุณสามารถส่งเจ้าตัวละครหรือ Elemon ของคุณไปโจมตีคู่ต่อสู้หรือป้องกันดินแดนของคุณได้ และเช่นเดียวกันนะครับ โหมดนี้ก็ต้องใช้ Energy เหมือนกันครับ รายละเอียดของทัวร์นาเมนต์หรือ e-sport ยังไม่มานะ ยังไม่มานะครับ ก็คาดว่าจะมาในอนาคตแหละ coming soon อย่างที่ผมบอกปีนี้จะเปิดให้เล่นก่อนนะ ปีหน้า PVP มา เราต้องไปดูอีกทีทัวร์นาเมนต์หรือ e-sport จะมาเมื่อไหร่นะครับ ฟังก์ชันต่างๆของตัว Elemon ครับ คุณสามารถทำอะไรได้บ้างเมื่อคุณได้ตัวละครมา 1 ตัวแล้ว คุณสามารถเอา Elemon ของคุณมาอัปเกรดเป็น Level Up ได้เนาะจาก EXP ต่างๆที่ drop ลงใน dungeon หรือ drop ในโหมดของ Idle นะครับ รวมไปถึงการเพิ่มดาวเพิ่มดาวเนะ2ดาวเป็น 3 ดาวเป็น 4 ดาวนะครับเพื่อ Limit Break ตัวละครของคุณไปเรื่อยๆ หรือการอัปเดต skill ครับ ให้ skill ของคุณพัฒนาขึ้นแล้วก็เก่งมากขึ้นนะ มีระบบ Ranking ด้วยนะ ให้คุณไต่ rank ขึ้นไปแล้วก็ได้ผลประโยชน์จาก rank ที่ยิ่งสูง คุณจะได้รางวัลมากขึ้นครับ มีระบบอุปกรณ์สวมใส่ คุณสามารถเอาอุปกรณ์ต่างๆ มาสวมใส่เพื่อเพิ่มพลังงานหรือ stat ของตัวละครคุณได้นะครับ stat หรือค่า status เนี่ยก็หลักๆตามเกม RPG ทั่วไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าพลังของ HP เลือดเนาะ ค่าพลังโจมตีระยะใกล้ Physical Attack นะครับ Magic Attack Defense นะครับ หรือ Speed นะก็คล้ายๆกับ เกมทั่วๆไปนะครับ status ก็ไม่แตกต่างกัน แต่คุณจะต้องใช้เจ้าอุปกรณ์หรือ Equipment มาเพิ่มค่า status ของตัวละครของคุณครับ มีระบบ quest นะ ซึ่งคุณจะต้องเข้ามาเพื่อเคลียร์ quest ต่างๆ แล้วก็ได้ผลตอบแทนไปนะ ไม่ว่าจะเป็นเงินหรืออุปกรณ์แหละที่จะได้จาก quest นะครับ มี Daily Quest คือ quest รายวัน มี Weekly และ Month ด้วยนะ quest รายสัปดาห์ และ quest รายเดือนครับซึ่งตรงนี้เหมือนกับเกมในโทรศัพท์มือถือละหลายคนก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะ มีการขายของครับ ซึ่งของใน shop เนี่ยคุณสามารถเอาไปอัปเกรด Elemon ได้เนาะเป็นระบบที่ทำให้เวลาคุณได้เหรียญจากเกมมาก็สามารถ return กลับมาสู่เกมได้นะเอาไปจับจ่ายใช้สอยภายในเกมครับ และระบบ Evolution ที่ทำให้คุณพัฒนาตัวละครของคุณ ให้หน้าตาเปลี่ยนไปแล้วก็ความเก่งกาจเพิ่มเติมมากขึ้นครับ และอีเวนต์ต่างๆ ก็จะตามมาอีกทีเนาะซึ่งเขาบอกแล้วว่าอีเวนต์เนี่ยจะมีรางวัลที่ค่อนข้างสูงด้วยครับ ระบบตลาดยังไม่มานะครับ แต่ที่ผมให้ดูก็เป็นภาพจำลองตลาดเนาะ แล้วก็ tokenomics ของเขานะครับ สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับเหรียญของ Elemon เองนะฮะก็คือการล็อกเหรียญนี่แหละนะครับ ถ้าผมดูตรงนี้เลยนะครับ vesting ใน 11 เดือน 3 เดือน 50 เดือน 40 เดือน 25 เดือน จะมีการทยอยปล่อยมาเนี่ย เรียกว่าระยะเวลาค่อนข้างยาวนานนะ เพราะฉะนั้นคุณก็สามารถการันตีได้นะครับว่าเหรียญคงไม่ออกมาแบบพรวดเดียวแล้วก็มาทำให้ราคามันเหวี่ยงอย่างมหาศาลนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีแล้วกันนะครับในการล็อกเหรียญเนาะ แล้วก็ทีมเนี่ยที่ผมบอกไปแล้วว่าเขามี advisor จากทางด้าน FaraLand ครับ ประมาณนี้สำหรับเจ้า Elemon นะครับ ก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะ เป็นเกมในสไตล์ที่คุณสะสมตัวละครไปแล้วมีbackup ก็คือ FaraLand นี่แหละเป็น advisor ของเขานะครับ ก็ต้องไปดูอีกทีนะว่าเกมจะเปิดให้ขายเหรียญหรือทำการซื้อเหรียญในแพลตฟอร์มไหนนะครับ และจะขายตัวละครเมื่อไหร่นะครับ ใครสนใจอย่าลืมติดตามดีๆนะ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาข่าวมาอัปเดตอีกทีสำหรับเจ้า Elemon ครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Playalot ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ